สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันนะครับ วันนี้พามาชมไม้ป่าฤดูแล้งเต็มตัวนะครับ ด้านหน้าผมนะครับก็เป็นไม้ป่า เป็นไม้พยุงนะครับ กับไม้สักนะครับ ที่ตอนนี้ผลิใบ นะครับ ทิ้งใบหมดแล้วนะครับกำลังผลิใบนะครับ มองไปข้างบนนะครับ ไม้พยุงนะครับกำลังเขียวอ่อนสวยงามมากนะครับ แต่วันนี้จะพามาดูนะครับ ถ้าเข้าเดือนกรกฎานี้ก็จะเข้าปีที่ 5 นะครับ ลองมาดูนะครับ ดูต้นของเขานะครับ ตอนนี้หน้าแล้งเจอกับอะไรนะครับ นี่เลยนะครับปลวกนะครับ เต็มเลยนะครับ ไม้พยุง มีแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ ปลวกกินนะครับ มดด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขากินก็เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ไม้พยุง ก็จะไม่ตายนะครับ ก็จะได้ลายไม้ที่สวยงามนะครับ ดูต้นนี้บ้างนะครับ ก็มีปลวกเหมือนกันนะครับ หน้าแล้ง ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ พื้นที่บนภูเขานะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับโทษทีนะครับ เดี๋ยวเทียบกับขาผมดูนะครับ ใหญ่กว่าขาผมอีกนะครับ ใหญ่มากนะครับโทษทีนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ข้อเสียนะครับที่ หลายท่านว่าต้องแต่งกิ่งแล้วให้มันขึ้นเป็นลำต้นเดียวนะครับ นี่ก็มี3ง่ามเห็นไหมครับ นะครับ มันก็เลยต้นไม่ใหญ่เท่านี้ ก็เลยแบ่งไปต้นนี้ก็ประมาณใหญ่กว่าแขนนะครับ เท่าขานะครับ ก็เป็น3กิ่งขึ้นไป สูงขึ้นไปนู่นครับนั่นก็เหมือนกันไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ นะครับ เนี่ย ก็เลยใหญ่เฉพาะโคน นะครับ มาดูตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับปลวกขึ้นเหมือนกัน นะครับ นะครับ ตัวนี้ผมตัดกิ่งออกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยปลวกเขาก็มากิน ไม้แห้งนะครับ สูงชะลูดขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นลาย นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ผมตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดทันมีคนบอกแล้วผมเลยลองตัดดูนะครับ ก็ได้ลำต้นที่ใหญ่มากนะครับเนี่ย ใหญ่กว่าขาผมใหญ่เท่าขาโอ้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ขึ้นไปนะครับเนี่ยสูงชะลูดขึ้นไปเลย นี่นะครับ ที่แต่งกิ่งสวยมากนะครับเนี่ย ขึ้นไปนะครับ ถ้าลำต้นเขาใหญ่ก็โอ้โหจะสวยมากนะครับ เนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากนะครับ มี2ต้นครับเนี่ยต้นนี้กับต้นนี้ที่ตัดกิ่งออก มันก็เลยสูงชะลูดขึ้นไป นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ปลูกว่าจะปลูกเป็นตัดไม้ไปขายนะครับ ก็เป็นร่มเงาไป นะครับ ตัดเป็นไม้ป่าเพื่อที่จะได้เป็นพื้นที่ป่าไปนะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจว่าจะตัดแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยก็ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นกิ่งขึ้นไปนะครับ มี2ต้นนั่นแหละที่ตัดออกบ้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยขนาดลำต้นนี่ใหญ่นะครับ นี่เล็ก นะครับ นี่เล็ก เนี่ย ก็ตัดออกนะครับ มันก็จะลำต้นใหญ่เหมือนกันก็โค้งสวยงามเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือต้นไม้พยุงนะครับ พื้นที่เล็กๆนะครับ ไม้ป่านะครับ ตรงเนี้ยปลูกไว้ตัวนี้อยู่นี่ 6-7 ต้นนะครับ มันก็ยาวไปถึงนู่นแหละครับ ยาวไปหน้าถนนผม ส่วนตรงนี้ไม้สักไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใบไม่เหลือสักใบเลย นะครับ เหลืออยู่บ้างต้นนู้นนะครับ ปลวกก็ขึ้นบ้างครับ เนี่ยขึ้นบ้างเหมือนกัน นะครับ ทีนะครับ ผมปลูก2 เมตร2 เมตร 50มีคน แอด message เข้ามาถามนะครับ ก็2 เมตร2 เมตร 50นะครับ ลำต้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็ตรงไปอย่างนี้เลย นะครับ แนวรั้วด้วยนะครับรั้วก็ห่าง2 เมตร นะครับนู่นนะครับไปไกลนู่นเลยนะครับ มันก็ไม่ค่อยโตนะครับ มันถี่มากนะครับ เดี๋ยว เข้าหน้าฝนนี้ผมก็คงจะตัดออกนะครับเนี่ยตัดออกให้มันห่างประมาณสัก3 เมตรหรือ4 เมตรนะครับลำต้นเขาคงจะใหญ่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับ เมื่อเทียบกับ ไม้พยุงที่ ห่างกันนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบเลย ไม้สักกับไม้พยุงนะครับผลิใบ นะครับ ไม้พยุงก็เป็นเขียวอ่อนแล้วนะครับ ไม้สักก็ยังทิ้งใบอยู่นะครับ ส่วนต้นยางนาฝั่งนู้นนะครับ ใบก็ไม่ค่อยทิ้งเท่าไหร่ก็โตพอสมควรนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะก็พามาชมนะครับ หลายท่านที่ปลูกนะครับ หวังเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วก็ตัดไปขายก็จะต้องแต่งกิ่งนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ตอนฤดูฝนนะครับ ไม่ใช่หน้าแล้งเขาจะเป็น พุ่มสวยมากนะครับ ใบเขามาแล้วก็ร่มเย็นอากาศเย็นสดชื่นมากนะครับตอนนี้มันหน้าแล้งนะครับ ก็เลยพามาชมดูว่าหน้าแล้งเขาเป็นยังไงทิ้งใบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นครับผลไม้กำลังออกดอกนะครับ ที่ทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ลิ้นจี่ต้นเงาะนะครับ ก็ดูนะครับ ไม้พยุงนะครับ สองง่ามด้วยอย่างเงี้ย บวกขึ้นเต็มเลยนะครับ ถ้าตัดออกก็จะเสียดายปล่อยเข้าไปให้เป็นทรงพุ่มนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ เมื่อเขาผลิใบแล้วใบเขียวแก่จะเป็นยังไง จะสวยไหมตรงนั้นก็จะเป็น อุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับ ผสมกันระหว่างต้นมะม่วงต้น ยางนานะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ